สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART ผัก ผลไม้แก้ท้องอืดช่วยย่อยอาหาร วันนี้จะมาพูดถึงผักผลไม้ หรืออาหาร เพื่อสุขภาพ เพราะทุกคนก็รู้ดีว่าการรับประทานผักและผลไม้ มีทั้งกากใยอาหาร วิตามิน และเกลือแร่ต่างๆ ซึ่งวัตถุดิบที่สำคัญในการช่วยย่อยอาหาร และแก้อาการท้องผูก ก็คือกากใยอาหารซึ่งอยู่ในผักผลไม้เป็นจำนวนมากนั่นเอง แต่ทว่าผักผลไม้บางชนิดก็มีสรรพคุณเด่นในเรื่องของการช่วยย่อยขับลม วันนี้ก็เลยจะนำผักผลไม้ที่ช่วยแก้อาการท้องอืดแล้วก็ช่วยย่อยอาหารจำนวน 10 ชนิด มาเล่าให้ฟังกันว่า ผักผลไม้ชนิดใดที่จะช่วยคุณในการย่อยอาหาร หรือแก้อาการท้องอืดสำหรับคนที่มีอาการบ่อยๆนั่นเอง อย่างแรกเลยก็คือหอมแดง หอมแดงมีดีแค่ช่วยในการบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกเท่านั้น แต่หอมแดงยังมีสรรพคุณในการช่วยในการขับลม แก้ท้องอืด แน่นท้อง เนื่องจากอาการของอาหารไม่ย่อย แล้วก็ยังช่วยในการย่อยอาหาร และก็ทำให้เกิดการเจริญอาหารอีกด้วยนั่นเอง ใครรับประทานหอมแดงเวลาอยู่ในยำเนี่ยก็จะมีรสชาติเผ็ดๆแบบนี้ครับ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกได้เป็นอย่างดี แถมยังมีคุณสมบัติในการขับลม แก้ท้องอืด แน่นท้อง แล้วก็ยังช่วยย่อยอาหารอีกด้วยนั่นเอง 2. กระเพรา กระเพราก็ถือว่าเป็น ผักที่นิยมในการนำมาทำรับประทานอาหารเช่น หมูสับผัดกระเพรา ไก่ผัดกระเพรา หรือ ผัดกระเพราทะเลแบบนี้ครับ ซึ่งกระเพราเนี่ยเป็นผักที่มีน้ำมันหอมระเหย กลิ่นของกระเพราจะมีรสชาติที่ออกเผ็ด ร้อน มีสรรพคุณในการแก้อาการท้องอืด แล้วก็กระตุ้นระบบย่อยอาหารในร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ ถ้าใครมีใบกระเพราสด ลองเด็ดมาต้มกับน้ำร้อน ชงเป็นชากระเพราดื่มแบบนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการแก้อาการท้องอืดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละครับ 3. มันเทศ ใยอาหารในมันเทศจะช่วยในการกระตุ้นเอนไซม์เพื่อช่วยย่อยอาหารในลำไส้ ส่งผลให้ระบบย่อยอาหารนั้นทำงานได้อย่างดี และก็ขยันขันแข็งมากขึ้นแบบนี้นะครับ เพราะในมันเทศเนี่ยมีไฟเบอร์มาก แล้วก็ยังช่วยผลักดันอาหารที่อยู่ลำไส้ ให้มีการเคลื่อนไหว ก็เนื่องจากมีไฟเบอร์เนี่ยก็เป็นตัวที่จะผลักดันให้อาหารที่อยู่ในลำไส้นั้นมีการเคลื่อนไหว ถูกย่อย และก็ถูกขับถ่ายออกมาในที่สุดนั่นเองแหละครับ 4. แตงกวา นอกจากแตงกวาเนี่ยจะมีไฟเบอร์อยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่แตงกวาก็ยังมีน้ำเป็นส่วนประกอบเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ช่วยในการส่งเสริมกระบวนการย่อยอาหาร โดยการรับประทานแตงกวาแกล้มกับน้ำพริก หรือจะเป็นแกล้มกับข้าวผัดแบบนี้ อาหารชนิดต่างๆ ก็ เป็นอย่างดีเลยทีเดียว สามารถจะทำเป็นสมูทตี้ผสมน้ำผึ้งแบบนี้ก็ดื่มได้เป็นอร่อยเลยทีเดียวละครับ 5. พรุน ลูกพรุนก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีทั้งกากใยอาหารชนิดละลายน้ำได้ แล้วก็ใยอาหารชนิดที่ละลายน้ำไม่ได้ด้วยนะครับ ด้วยคุณสมบัติเนี้ยจึงจัดได้ว่าพรุนเป็นอาหารที่ช่วยในการกระตุ้นระบบการย่อยอาหาร และก็ระบบขับถ่าย ที่ดีเลยทีเดียวเชียวละครับ 6. อะโวคาโด หลายๆคนก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับผลไม้ชนิดนี้ที่ชื่อว่าอะโวคาโด เพราะในอะโวคาโดเนี่ยถือว่าเป็นผลไม้ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่สูงมากนะครับ ช่วยรักษาอาการอักเสบที่เกิดในกระเพาะอาหารและลำไส้ได้ นอกจากนี้แล้วสารอาหารในอะโวคาโดก็ยังช่วยในการเพิ่มแบคทีเรียและจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้ ส่งผลให้ระบบการย่อยอาหารดีขึ้น อาการท้องอืดแน่นท้อง เนื่องจากอาหารไม่ย่อยเนี่ยก็จะช่วยบรรเทาทุเลาลงไปนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่ดีเลยทีเดียวอะโวคาโดนะครับ 7. Apple ใน Apple เนี่ยมีแพลคตินที่ช่วยในการกระตุ้นให้เกิดแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้เพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ลำไส้นั้นย่อยอาหารได้มีประสิทธิภาพตามไปด้วย ที่สำคัญใน Apple ก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ มีวิตามินอีกหลากหลายชนิดเลยทีเดียว ดีต่อการทำงานของอวัยวะภายใน ไม่ว่าจะเป็นลำไส้กระเพาะอาหารและเซลล์ต่างๆในร่างกายแบบนี้ ก็รับประทานแอปเปิลกันเป็นประจำก็จะช่วยในเรื่องของการแก้ท้องอืดแล้วก็ช่วยย่อยอาหารได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละครับ 8. กล้วย กล้วยเนี่ยถือว่ามีไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำ มีสรรพคุณที่ช่วยในการย่อยอาหารในกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดี และกล้วยก็ยังเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ช่วยในการบรรเทาอาการแน่นท้อง อาการไม่ย่อย แถมยังช่วยอาการท้องผูกได้อย่างมีประสิทธิภาพทีเดียวเชียวล่ะ เพราะฉะนั้นการรับประทานกล้วยเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยาก ในประเทศไทยก็สามารถหาซื้อกล้วยได้โดยสะดวกนะครับ หวีหนึ่งก็ไม่กี่บาทเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะแก้ท้องอืดย่อยอาหารได้เป็นอย่างดีก็อย่าลืมรับประทานกล้วยด้วยนะครับ 9. มะละกอ มะละกอนั้นมีเอนไซม์พาเพน มีคุณสมบัติในการช่วยย่อยอาหาร โดยเฉพาะอาหารประเภทเนื้อสัตว์ที่ย่อยยาก พาเพนตัวเนี้ยนะครับ จะช่วยย่อยและก็จัดการการย่อยอาหารเหล่านั้นให้ง่ายดายมากยิ่งขึ้น และยิ่งรวมพลังกับไฟเบอร์ที่มีอยู่ในมะละกอ ก็จะยิ่งทำให้ระบบย่อยอาหารของเรานั้นทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นอีกเท่าตัวเลยทีเดียว ช่วยลดอาการแน่นท้อง ท้องอืดจากอาหารไม่ย่อย และช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ 10. สับปะรด ใครๆก็คงจะรู้สรรพคุณของสับปะรดนะครับ ในการที่จะช่วยย่อยอาหาร เพราะสับปะรดก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบในการที่เราไปปรุงอาหารเพื่อการหมักเนื้อให้เปื่อยนุ่ม เนื่องจากเอนไซม์ โบมิเลนนะครับในสับปะรดเนี่ยมีฤทธิ์ย่อยโปรตีนจากเนื้อสัตว์ให้มีขนาดของโมเลกุลเล็กลง อีกทั้งเอนไซม์ในสับปะรดก็ยังมีสรรพคุณในการช่วยกระตุ้นระบบการย่อยอาหาร และก็สมานแผลในกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครอยากจะ รับประทานผักผลไม้ที่ช่วยย่อยอาหาร หรือว่าช่วยแก้อาการท้องอืดเนี่ยตัวสับปะรดก็ถือว่ามีผลที่น่าสนใจทีเดียว เนื่องจากมีเอนไซม์ที่ชื่อโปมีเลนนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 10 ผักผลไม้แก้ท้องอืดช่วยย่อยอาหาร เดี๋ยวผมสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามีผักผลไม้อะไรจะได้เป็นการรีวิวอีกครั้งหนึ่ง ข้อ1นะครับ หอมแดง ข้อ 2 ใบกระเพรา ข้อ 3 แตงกวา 4 มันเทศ 5 พรุน 6 อะโวคาโด 7 แอปเปิล 8 กล้วย 9 มะละกอ และ 10 คือสับปะรดนั่นเองนะครับ เชื่อว่าผักผลไม้หลาย ๆ ชนิดก็เป็นผักผลไม้ที่เราเนี่ยรับประทานเป็นประจำกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่มีอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ หรือมีอาการของอาหารไม่ค่อยจะย่อยสักเท่าไหร่ ก็อาจจะเลือกผักผลไม้ที่เราชอบรับประทานนำมารับทานเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมแบบนี้ก็จะเป็นการช่วยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละครับ วันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับผักผลไม้แก้ท้องอืดช่วยย่อยอาหาร ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ